สวัสดีครับ พบกับช่องน้องซีซีพี่แกมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Survivalcraft ตามที่บอกไปเนาะ เล่นแป๊บเดียว เล่น part ละคืนก็พอ part ละ1คืน เนาะ ขอรบกวนขออภัยด้วยเนาะซีซีดูกระตุก ดูเด็กจิ๋วอยู่ไป งั้น ผมก็ชอบดูนะเด็กจิ๋วชิวเอาอะ ไปกดติดตามกันได้สนุก น้องพิมพ์ รอมันนะครับ เหมือนแล้วตัวดำมากเลยนะ เดี๋ยวแป๊บถอดก่อน ไปดูนะ ระวังลูกควาย ห้ามตีวัวเด็ดขาดเลย ตัดไม้ครับ เมื่อกี้ที่เงียบไป ลืมว่าอัดคลิปอยู่ จึ๊บ จึ๊บเสร็จ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ ตัดไม้ หนึ่งคืน ต่อหนึ่ง part อย่างนี้ดีกว่าเนอะ ดีเลย ใครอยากเล่นก็ไปโหลดเอานะ สนุก เดี๋ยวเอาฟักทองก่อน ถ้าปลาเล่นเนี่ย เอาเด้อ เอาฟักทองไว้กิน เอาฟักทองไว้กิน เกมนี้มันก็คล้ายๆ Minecraft นั่นแหละ สี่เหลี่ยมเหมือนกันแค่ของมันก็เยอะกว่า Minecraft แล้วก็มันมีพวกเหมือน Minecraft ลงมดสัตว์อะไรต่างๆอ่ะ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเยอะ แล้วก็ มีสัตว์ มีอะไร มีฟ้าผ่า Minecraft ก็มี มีปลา มียง มีหญ้า มีสาหร่าย เกมนี้มันสมจริงกว่า Minecraft อะเนอะ ต้องหาถ้ำเข้าแล้วสิ มัวแต่ตัดไม้ ไม่ได้หาทำไว้ โอ้ my god บางทีอาจยังไม่กลางคืนแล้วเราก็จบ คลิปก็ได้ อยู่ใต้ร่มต้นไม้อยู่ตรงนี้แหละ ขอเคลียร์หญ้าแป๊บ ขุดลงไปเลย ตืบ ขุด ขุด ขุดให้กว้างกว้าง กว้างกว้างที่สุด กว้างที่สุด กว้างกว่านี้กว้างกว่านี้ กว้างกว่านี้ กว้างกว่านี้นิดหนึ่งกว้างกว่านี้นิดหนึ่งกว้างกว่านี้ ขุดเข้าไปนะ ชรึบ ชิม มืดหรือยังยังไม่มืดเถี่ย นอนทำยังไงวะ อ๋อลืมแล้วลืมแล้วนอนทำยังไง อ๋อจำได้แล้ว หรือเปล่า ไม่รู้ โอ้ no Oh my god ตึ๊บตึ๊บ สติ๊ก ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ โอ้ไม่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  ไม่ แค่สอง แค่นี้ก็คง ได้แล้วแหละ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ ไม่ได้เล่นเกม Minecraft แล้วเนาะลบไปแล้วแหละ ก็ไปดูคลิปที่โปรโมท ที่แจก Minecraft อันนั้นได้นะ ที่อะไรนะ Minecraft อะไรนะที่แบบลื่นอะ อะไร ยังไม่มืดยังไม่ ยังไม่มืดยังไม่มืด ยังไม่มืด อ้าว ยังหาทานไม่เจอเลย เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ได้แคสเนาะ เมน เดี๋ยวนี้ ไม่ค่อยว่างอ่ะ เดี๋ยวก็ใกล้จะเปิดเทอมอีกแล้ว นอน คอ ฟรีหนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวจะจบคลิปแล้วนะครับ ตื่นขึ้นมา เช้าแล้ว งั้นก็ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะ